เป็นอย่างเกี่ยมเฮานี่นะเกี่ยมนะก็มคือให้ทุกคนเกี่ยมน้ำเกี่ยมใจเบึ้งแลวกันเกี่ยมเส้นนะดีแท้กันสนาธุสปอนเซอร์นึง่ง <laughs> อันเอาครับเราพี่เพิร์ลมีผู้สนับสนุนเ่องเข้าไปได้ไก่ดิ ดีเซลรืมันกระส่วนดูเราดูเราเราม็นกระส่วนเนาะดูเราไม่ได้กระส้วนกับแอนทั้งลมดจบ <laughs> เออแม็เนเบนซินเบนเซอร์นี่บุกูแน่ทุกคนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเขาเดินทางก่อนเนาะเดี๋ยวไปหาแม่ยุ่งเหงื่อเราแม่ที่ตกใจว่าเมื่อเห็นอู๋ขี่รถไปร้อนเดินนี่ไล่ได้ลูกลูกซ <laughs> ิ่งเงินเสียใจไปเดี๋ยวเขาไปเบิ้งหนะ้าสภาพหน้าแม่จันเนาะว่าแบบสีหน้าเพิ่นว่าสิเป็นเนาะเลยเนาะบุกูว่ายุ่งเหงื่อเลยดู่ายุ่งเหงื่อโทรหาเมื่อกี้ก็โทรบ่ได้เนาะ ก่อนที่จะเบิ้งเขาก็ต้องเบิ้งระยะเอิ้นหาเบิ้งอ่าวิวขากางทางไปพร้อมเออเ่ยเดี๋ยวไปฮอดทางเขาลองสานก่อนอย่างประ่ทศไทยทุกคนเบิ้งเนาะทายหนทางนล้วก็ได้หนทางที่ดีได้วิวท่งนาเจ้าก็หากระดองนาเนาะทุกคนเนาะอยู่เชียรนี้เนาะอันนี้คือเส้นทางที่เราจะเมื่อลองสานเนาะเออทางดีเนี่บุตรีเนี่ยประสบพุทเปรีไปขนาดอัตบึงคำ สว่วยจีฮอนอาตะปืนคือคือซีอมเมย์ขนาดน้องขี่รถสุดยอดตัวเลยนางนอนนางนอนโอ้ไปฮอดดีบริเวณอย่างน,น,นอนก่อนเมื่อยแห่งนะไปต่ยอ,อยค่อยชีเฮ็ดเอารถว่าค่อยซื้อรถล้านไปให้แม่ค่อยนี่เราก็ต้องให้มันอันนนั้ไดให้มันนันสมเหตุสมผลไดสให้มันคือค่อย ก็ต้องขับรถเองไงเนาะขับไปว่าไปซื้อให้เมย์เขาซเมย์อยู่สวนคุณค่อยๆขับเด๊ะจะไปจักรย์ขับอีกหรือขับแค่แค่นี้เมย์คอยขับรถพอค่อยมันเป็นเกียร์อันกระปุกนะมันขับมันมีทางคาดมันมีทางคันเร่งมีทางเบรกสามอันผุนอันนี้อันนี้เกียร์ออโต้ไปกับชีวีบอไปจันวะ รู้คำนั้นไม่เอกรู้คำนั้นไม่เองเลยเนาคขับไปง่าย<อ>นะหนึง่งแม่มันอันนี้มีแต่เรียกเปียกกันเล่งรถอีพ่อหนะมีเกียร์เพิ่มอันนี้บ่มีเกียร์ใค่เกียร์กเกมืเดียวก็มีแต่เย็บเกียร์ยเปล่งกับเปล่งอย่างเดียวมันบอกคือคะแนนคำว่าเจ้ากระชิบว่าตอนนี้แท้ๆเออเพากระชิบว่านีาน่ไหม่อันนี้นะมันก็คือรถอีพ่อเลยมันบอกเออจนฮูขี้พื้นมันละนองกระชิบว่าเลยเนาะอ้าวขับกับขับตัวสิแยกเยี่ยมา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 ถูกคำที่ขับรถอไปนี้เซ็ตไปนี่โดย เถียงประตูนี่ครับมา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 เนด้เอาบนี้เเคดเป็นบนี้เอาปับบลงดูยงปรดึงเล็กข้างหน้าแล้วกดันเข้าอ้ด้วยอ้ทีขับรถตายละบเมนลอุคฮะร่เมลล่ะก็ว่าแหละขยุ้งเอ้าได้ละได้ละพอดีแล้วเบาะขึ้นดีดีพอดีพอดีข้างหลังดิ พอดีแปลงเอาก่อนมันเบิรงทรายเบิรงขวาเบิรงไฟสีนาำเบิรงครบทุกอย่างที่จริงที่จริงจะต้องไปเฮียนมาแล้วขับอันนี้เสี่ยงไปขับขี่ก่อนเร่งแล้วว่าเป็นผู้ชายกันขับขี่กับบุญมีเดี๋ยวนี้ตัวใดเล็งตัวใดเบรกนี่เร่งอยู่เบิรงขวาเบรกอยู่เบิรงทรายรถเกียร์ออโต้นี่คันเบลียบเบรกนี่มันใส่เกียร์บ่ได้เลยใส่ติดขวาติดทรายบ่ต้องใส่เร่งอยู่เบิรงขวาแับแล้วลองเร่งมึงก็ได้บ่เสียหายดอก อ,อ,อันนี้เบรกทาต้องเบรกก่อนเออนาะเบรกก่อนเนาะเมนลวกแล้วก็มาเบึง้งบาดน้ตัวพี่นี่ลราเมนอ้้าต่เรามาสอนขับรถอยู่นี่ตัวพี่เราเมนในสถานะที่แบบวาเขาจอดทุกอย่างเขาต้องใช้ตัวพี่ไว้รถเกี่ยวออโต้นี่ใช้ตัวพี่เราบ่ต้องดึงเบรกมือก็ได้มันเบรกอัตโนมัติมันเบรกดีแล้วตัวอาดอยหลงังตัวเอ็นเกี่ยววางตัวดีเป็นลง็งไปเลยบอกเขาต้องมือจะต้องกดตัวนี้เข้าแล้วดึงกับหลงังจนสุดเออใช้ตัวดี อะอเยเก็นปล่อยเบยันบกบปล่อยตัวปล่อยมันสิไปเนาะสร้างมาตายแล้วคามโมเมนต์แล้วใควะฮะไปรถไปรถยกเียงรถเราไปยัง,<ล>งมีเตเ่นกบเบ้กอ่ทุกคนมีแตกะบอยมันลงนี่เออแ่น,นี้กัะขับกันน,นี่นี่แหละสิมย่ง Ở đây bây giờ là bước vào nằm Bên Để bọn... này u khám cháu xì lông lâu Cốt lông nè nương Cốt lông cốt lông Ồ, tải sạch sĩ nhanh Cá bộ bền bà nì Đi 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 Khai nó khỏi xèo đi Xèo mà nhang bộ nằm thằng u khám cháu Bắt bọc bàn nương luôn hồi, hồi nó tìm chạy Ơ ơ Xa thủ Cháu ai quay lại về. กะเอาลงนี้เอาลงแม่สามเทือกสี่เทือกกะยังบอกเอาลงอยู่เอ๊ะซับนี่นี่แล้วสิมีอย่างจะขับคือง่ายเหรอมันก็ง,ง่ายแต่มันยากสิบอกยากยากบ่ได้๋ยคอยยิ่งเอยหลังบกบินซับนี่นะสิด่าเขาบอกว่าเขาขับซสายอยู่เลยอืมคือคืขอกัน ข่อยว่านนะฮาเป็นนั่นะข่อยขึ้นว่าเอาบุคคลครับอยู่วงนี้เออข่อยบุคบุคคลเองครับเจ้าบ,บอกเขาเข้มนี่เขาเข้มนี่ฮักข,ขัวไปสัญญานเขาไปรถเขาไปลดนิดน,นึงเขาไปอีกนิดน,นึงเออโอเคเบรกบุคคลนีนครับเถอะเนาะแท้มันเป็นถนนหลวงเดี๋ยวดราม่าอีกแค่คร <Yeah. S 1> ับหน,หน่อยนึงเลยทุกคนเลยบนต้องบัวเฝ้าดราม่าเลยทุกคน เสร็จตัวพี่ที่จิงอุคําเคยขับรถอยู่กันเลยว่าอยากลองให้ครับตัวพี่ตัวพี่จำๆโอเคปะรถบ่เป็นอย่างวันนี้ปล่อยรถบ่มีอย่างกิดนึนลองเบิ้งลองเบิ่งเดี๋ยวทุกคนสีดราม่าบ่าต้องดราม่าเลยทุกคนได้หน่อยเดียวหนึ่งโปรตัวเพรตัวเหุ้ขับย้อนเราอุคําเคยขับรถอยู่ขนาะก็เลยแบบว่าน่าจะขับเป็นแต่ว่าเบิ่งสภาพเราคือสีบุรอดไปง่ายขึ้นแต่เยะบอกว่าฮู้ซึกสบายใจขึ้น แท้จริงแล้วอันอู้ก็เคยขับยู่ทุกคนรถนะแต่ว่าตุยบอกว่ามันเป็นทางหลวงแล้วอู้นี่ต้องไปเฮียนอีกหน่อยหนึ่งอีกเรื่องกฎจราจรแล้วกะเรื่องอู้ยังบุู้หุ้นอย่างก็แท่จริงคาร์บูโร่ลงมขับเน่ยมันกับปูเป็ดกัาเเธอเนาะมันต้องขับได้จริงเขาทำมันก็อาจจะขับบนีกนะจริงขี้ทางมันแค่พอดข่อยหลยขี้ย่านขี้ดามันสีดีไปเลยล่ะทางข้างหน้ามี่ดีไปเลยนี่ขับอีกวันหนึ่งบอกฮะแท้จริงมันต้องค่อยต้องขับออกทางใหญ่ ตลอดอะค่อยจะคิดถึงกูกล้ก็คือธรรมันสิทางไงนะนี่เบิ่งไหมเออคิดว่ามันสิเป็นทางไงแบบนี้ห่วยเลยเห็นเจ้าครับเนาะพอเอกมาเอ้าค่อยยังแปลงเลนเดียวอยู่ตายห้าแล้ว่ะนี่เลยหนักใจกัเลยว่ะขับคืนอันนี้เต็มคืนแลละที่จริงไงขับสมนีี่สบายเลยไม่ต้องมีกันขับรถขับได้เพียวคือก็คือที่พ่อเป็นไดฮะขับเลยบอกจะขับเพื่อใครขับว่ะจะขับเลยบอกเหรอย่ากแหละเมื่อบ้านใคยขับเมื่อบ้านแทร่งทางน้อย ทางน้อยปิตยานกว่าทางนี่สมบทีแต่ทางนี้รถหลายทางนั้นกับรถน้อยแน่ดีย่างเสียย่างซื้อน้ำเสียนี่เย็นเย็นเลยค่อยเส้อน้ำกนพ่อมฮอดโค้งน,นี่เหาก,ก็ต้องนี้เลี้ยวเมาตัวตรงอะไรก็ต้องได้บิดตลอดสร <laughs> ้างนพราะบิดเ <laughs> ป็นสิไปเนาะแต่บิดไหนนึงมันก็นได้แล้วสำนีนี่เดี๋ยวค่อยย่านเวลารถอันนี้มาเลยย่านนีหนือ เราก็ไปพวกเขาห้องก็ไปพวกเขาแต่แล้วเธอต้องไปเสี่ยงไปขับขี่นะโ <Okay. S 1> อเคเธอเสีเอาเวลาเดี๋ยวไปเหยียนไปขับขี่โอ้โหแล้วต <c oughs> ้องไปเหยียนต้อง,องไปเสี่ยงไปขับขี่นี่มันมีค่าเริ่มต้นกับค่าแบบบำรุงแต่ว่าสำหรับเจ้านี่เริ่มต้นเริ่มต้นเลย <c oughs> แต่ว่าคำว่าแบบอะนะรองขับเองได้อ,อยูอ่ในเมืองขับเองได้นี่ป,ปิบำรุงก็ได้แล้วโอเค แต่บ่าลุงกับวัได้ว่าสิสิ่งผ่านเสมอไปได้สิ่งก็ยากอยู่เลยนบ่ไทมจะแท้เิ่งคือง่ายๆแต่มันก็ยังยากอยู่เลยมันก็เลี้ยวกระว่าเฮาแบบลึ่งกับปัญหาการเลี้ยวรถกันใส่รถบอมันกะการเสี่ยงเป็ขับขี่ทุกทุกยางนี่ทุกๆบอลที่เข้าเจ้าให้สิ่งนี่จะเป็นได้ใส่ตัวจริงทั้งหมดเลยอืมพลันแบบทฤษฎีเี็อย่างอื่นยันเป็ขับขี่สิ่งไป็นขับขี่มันก็ดีไปอย่างเลยดีให้เฮาพวกป้ายพวกกฎจราจรพวกนั้นพวกนี้มันก็หลายๆอย่างนะเนาะ แต่ที่จริงเขาเบิ้งไปเขากับพ่อพู้แล้วว่าสัญลักษณ์ตัวใดเป็นของอะไรเรื่องแบบทฤษฎีอยา่างวันนี้เขากับพ่อแบบเดาได้แค่ะนะอ,อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะเดินทางก่อนเดี๋ยวไปฮอดเงินเบิ้งเนาะว่าแม่จะมีปฏิกิริยาใดกับการเอาเอารถอันนี้ไปเหินเนาะใคอยนะี่ยะเอารถคันนี้ไปได้อยู่ังไงทะหลพุ่มละว่าไม่ได้หรอกความจะทั้งนั้นซะจะจ้างรถไปเนาะโอเครถจะมานี่ฮอดทางเข้าบ้านทองอู๋เด้ออีกสี่สิบลักทรงอูดอยู่ในสารา เครื่งบบนตอังเลยอีกอ่ะสอบส้วงกับสาวราทีรถเจสิมาจอดบนเรเยาไปไปจอดบนเี้เนาะโอเคถารถมาแล้วกันส่งอูแล้วกันตัวกระสิกลับเบียงนะทุกคนเนาะเขียวไปไปใส่ไปบ้านไปยังไปไปให้ยังโออเอนะเต็มทรงยืนย่นตายไปไปใส่เมือบ้าน เมื่อยยังเขียวไป,ไปก็มาส่งเจนี่เออไปเขาชิมอเองสะนะอินะเนี่ <laughs> ยยังเห็นอุ้มคำนั่งให้เจนี่ยุบจางไพ่แล้วทุกคนทุกคนจะเห็นดู้มคำให้หมดทุกคนโบพยายากเห็นเขาพยายากเห็นล่ะคมอมเมนต์กดหนึ่งเลยหัวเตยมีนะมีสัตว์ดู้มคำให้พร้อมอูก็มีสัตว์ตัวแกส่งทุกคน<ฮ> <laughs> เอามาแลกกันเอาเอา จะปล่อยค่อยปล่อยเอาแบกเมย์กันเองอะนะฮะสูงนโหคนรากไยอยู่จะไปรักไยคนตอนไหนากไยเนาะมเรนจะไปเข้าห้องน้ำยุป้าอันนี้ยุกางห่างทางไปเสียงกวงะยานเนะวาเาะว่าซืภาพของเคยลุ่ลือเอาเอาเออมาโอเคคลิปหน้าถ้าเบิงคลิปซองตัวเทุกคนเถ้าเบิงเนี่ยียัง อาเบื้องได้ทุกคนได้คลิปหน้าอาจจะเห็นเนาะคลิปซัดอุคัมนั่งกันนะนั่งให้กลาง,ง, <laughs> งทาง,ง <laughs> ให้กลางทางยังให้ยังไงซะไม่ได้ให้กลางทางผมเคยให้เนาะปอผม <laughs> เคยให้ผมไปยัดซะจักสิไปได้บนนี้ทุกคนรถนี่ผมดูมาสบได้โอ้ยทางมันยังเฮอะวุ่นี่เลยตัวออไปออบุได้หรอไปวะไป ไปทุกคนเดินทางต่อนะเดี๋ยวว่าที่เราจะใจทุกคนจะขึ้นย่านไปบ่ได้อยู่บ่บไปได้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 โอ้ทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดใกล้ชิฮอดล่องซานแล้วเนาะเจ้าว่าขีดตะปักซันไหมมันตะมันจะขีดละสามมันจะขีดหลายไปนั้นมันจะขีดปูวัดเลยครับว่สุดยอดประหยัดน้ำมันดีป่ะเนาะ เน่เด้อยอันนี้เฮามาไกด์ชิฮอดลองซานแล้วทุกคนเนาะไกด์ห้อยแค่มาละนี่สิดงกับบอสบ่ลงตัวอุคัมนอนสุดทางเลยเฮามาซ้อนนี่บอกอืมค่อยขั้นมาบุดุมาซ้อนมานนี่ดอกโอ้ยดุได้คอยบุดุดอกว่านอนคักแค่อุคัมคักขนาดนอนอย่างเดียวเลยอุคัมโบนิงโบติงเลยทุกคนเลยคักบอสค่อยดอนคักบอสปกติกันอนคับคิรมานี่เฮงนอนคักกว่าเก่า ปกติมีรถอันรถรถรถจักรได้นอนบ่ได้สมเซียว <c oughs> มาได้เถอะกันนีแหสีไดรอุคนะ้ำไะวันนี้วันสันป้าถเต็มที่ขนาดสุดไปทุกคนเดี๋ยวใกล้จะขอเทิงงานก่อนเราจะใช้ทุกคนเบิง่งนี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นวิวลงเมืองล่องซานเนาะเป็นวิวที่ทุกคนคุ้นเคยกันบอตอนสมัยอุเอทีแรกแรกกัลมังจะ่ายตลอดเนาะสมัยต้วอุเอีแรกแรกกับัาทายแต่อดกันวันนี้มาทายจูเนียร์ แม่บินโดดว่าสามมือได้คลิปหนึ่งเออเดี๋ยวนี้สามมือในเดือนหนึ่งคลิปนะโอ้เโหตะกี้นี่ตัวนี้สามมือได้คลิปหนึ่งตัดคลิปกับมือหนึ่งด้คลิปหนึ่งมานึงก็สองมือได้คลิปหนึ่งฟู่ว้าหัวติ๊ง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 เอฟเฟกต์ <laughs> อันนี้ก็คือลงออคอยนะทุกคนเนาะลงคอยทางเขาเขาเอ,าเอาิ้อนน้ำูุยมเส้นนี้ทุกคนบุ๋มเมองตั้งข่วงเลยคนเมืองนี่นะคนอยู่ในเมืองนี้นะบางคนบุ๋มเองกลัวมรวมเอาไฟมาจูดป้าได้เห็นปนะเราก็าทำท่าว่าไฟเลิมแท้จริงตั้งใจจูดนะไม่ใช่ไฟเลิมไฟเลิมก็คือแบบ ไฟลามดี <ừ, S 1> <đi. S 2> ไฟลามนัแล้วไฟลามกับไฟลามคสิไฟเริ่มเนี่ยโน้ตเริ่มคือกันเริ่มกับลามอันนี้กันคือไงเนาะมันคือ,นะค,อคือดี ừ, ล,ลงมาลงมาแต่ว่าเอาโกโปรหายนี้วิว เรียจอยใ่จอจะดีป่ะมีพบดดีพดีสิพาจะมานี่นนเนาะพูดีสป้าจ้าทิมพุทธนาขี่รถเมือ,อ,อ,อแล้วเออขอยกาเชียขี่ประจานเจ้าประจานเราแล้วขอาก็วชาเจ้านั่งให้อีเจ้ขัดลงเองพ่อพูไป,ไ,ปอไปขูงไปข่อยสิีล้นี่ขวลงนี่่อยสิา่าดิเ้ว<อ>่าขากาไปส่งจ้ากับให้ไปส่งดสิพาสิบอ่บอบ,อบอ่สาวว่า <laughs> เขาลงมาฮดนะทุกคนเนาะปกติยูทางน้องสานี่มันซีมีด้านเนาะเดี๋ยวนี้เขาจะยกเลิกด้านหมดละทุกคนบางทียูสามด้านเลกกวจ้าปููกย้อนยกเลิกด้านนี่แหละแล้วบุญหนึ่งคนก็เลยมาทางป้าภูโยมไปทางเอาทางเอาเบื้องบ้านเขาดุทางป้าแทวว่าวัดไปอันเวียดนามาตัยเนาะกฎหม่เขาจนคิงคัดเาแทวว่าซักสิทธิ์อีกคนก็พพ้อมปฏิบัติ เี๋ยวอฮอเห่านก้ก็ราชทายปฏิกติปฏิกิริยาแม่ให้เบิงว่าเป็นเดวเดินเราทุกคนเนาะโอ้าอาบน้ำป้าน้ำขึ้นปนี้ผมก็ยังอาบน้ำะคิดอาบน้ำเนาะอ้ยน้ำขึ้นน,นี้เรบิตาอาบนลโอ้โหอ,อาบโอยเจ้าน้ำลงเป็นตาอาบคันนะด้วยน้ำสานนะโอ้ยน้ำขึ้นน,นี่บมีคันสวะเอ,อมันไหลนะพวกอันเนี้เขาเอื่นเนี่ยก้ยดันนะไม่คันมม่หยักนไปสิ่บมเอนบูมเลือมี่ยงกาอเาเอื่นนะ คัน้ยเฮ็ดให้คันนั่นแหละมันไหลไปเบิึ<อ>้ดนน้ำมันแห้งอันนี้บ่ดได้คันเลยใครว่าเขาจะไปหาโนอดีกว่าเก็บผักดีกว่าโอ้ยหาโนอกเก็บผักยังไปอาบน้ำหาโนอกเก็บผักไปเล่นตาดผ้าแซ่ทัวเออคืออยู่ไปเก็บผักเกียงโน่ไปป้งปลากินอย,ย,ยู่บ่นทิแซ่ยุคแต่บางครั้งสี่กองใส่กันว่ะบ่ดได้ไปเรื่อยๆนะโน่เออสองปีเลยพวกได้ไปเป็นยังไงแล้วโน่แต่เล่นตัดผ้าแซ่เท่านี้โอ้โหแล้ว ครับผมปฏิบัติยาไม่จัน,น,นจได้อุคำกัจากข้างก็ได้อุคำก็ไดเออเอาไม่ยังอ้างรถอ้างรถรถเยอะมากก็เยอะมากก็ไปเอ,อ่อมีไม่จันยื้เงินบ่อนั่นแหละพวเมียนมาไม่จันเอออุอ้ไปซ้อนไปซ้อนไปซ้อนอีกเหรอ ลอด้วยลงด้วยเอาลงก่อนเนาะชิบ่ายทางเด้อไปไปชิบ่ายอ่ะเป็นโซยังไงซะโอ้ไปไปเลยถ่ายเลยถ่ากันนี่ขับไปเหยินไปหนึ่งก่อนเหยินิปหนึ่งถ่ายไปหนึงกือพร่งจะไปกลับตลอด จังกับต่อยต้อยผู้เดือดอีกน้อยมซื้อเครื่องมาไปซื้อย่างจะไปโซนวะลงเดียบตัวไอลงเดง่ะไอโอ้เอาลี่เนอะไอ้มันบุคคด เห็นเลยไปจอย่อยูเดี๋ยวเอนแม่จันเอาบ่งรถก่อนเดยแม่จันบ่งรถท่อได้สิว่ะคิดตัวแม่จัก่อนแม่แมเบ่งแม่รถใหมนะบ่งแม่ซื้อรถไหมน enfin <si suppression> ี <descon fin anta> ่นะปิฮะมวูฮูัาลูกสิมา เน่เออหงาเนอกงาบนอกอีกอะไรข้างว่าไม่จัดอไรข้างว่าานอกสีขาวอือขุนเมนน้องมาสุดทางแล้วสบายแล้วผูจมจักบาทมอนี่โอ้สรถกบบยมมาสยาาโอ้ยยกรถเมสซุก เอารดน้ำสุกมาส่งเลยซืย้อเอาเงินจะไปซื้อไปติดนี้นไปติดนี้ได้อยูุสบ,ยสบายละ,ยละใครสบายกิ๊บเลยบันนี้ไม่จังคิดว่ามื้นมืนม่นแต่บุณยังมาเมื่อวานนี้ก็มาเมื่อวานนี้ลงยนต์ไปสะบ้านแล้วก็มาขี่ยนต์40นาทีนึงแต่สะบ้านมาเวียงเออ อีพ่อมาส่งขึ้นยนต์บุ้น,นึงแล้วก็ฮอดเวียงละตัวก็มาครับแล้วก็ไปปักสันเออไปทับ้านนี่เลยอือไปปักสันนี่อือชิไปซ้อนนี่มาหนิไม่ได้เกับแม่ไม่จะก,กินนอกขั่วก็จะไปซ้อนเบิ่งจักที่ได้บ่ได้กับบุหงู่งเลยอีละซ้อนอีกละคักตัวถ่ายคลิปบ่ตัวถ่ายแล้วเนาะเออให้ถอย,ยถ่ายเนาะบ่ต้องปวดส่วนคักตัวเออนอกซ้อนในลายกว่าไปเดี๋ยวเยป็นเครื่องเราไปไหมไปเดี๋ยวเป็นเครื่องเราไปอ่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้เด้อกะเอารถมาให้แม่เบิง <laughs> บ้งเบิ้งซักอร่อยไปจันบิง้งซักเบิ้งแน่เราอะเอาเงินเอาไปซื้อเลขเด้อเลขออกบ่ <laughs> ไปเดี๋ยวก็รถจักรและวอันบอภาษาพุกเก้าอี <laughs> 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 ่แม่คิดว่มามันซีอันขี้ไล่เหรอแม่ก่ <laughs> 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 อ่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อประหยัดน้ำมันอยู่อืมวันยังโม่เป็นทางจะปักซันมาหนีบุลงจะขิดเลยอ้าวเป็นท่างงันพอเด้อกเสียนไปตกเสียนไปหน่อยนึงบุลงเลยจะขิดเพรอจ้อยยังบม่มาเด้อพราจ้อยทรให้าอีพออยู่วะไปกับอันนั้นไปผู้เดียวละซ่อนเนาะ มือไม่ไเบี่ยว่ามือบาสิเมือ่อสิไปลอกเก็บพักเก็บพักกูงงองไปฟ้าไม่สุกเด้อไปอ่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าให้มารคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครป์เป็นกำลังใจน้องอู้คลิปต่อไปเด้อไปเบิง่งสองตัวย่อยเด้อเดี๋ยวน้องอู้ไปเปลี่ยนเครื่องก่อนไปซ้อนกับแม่ก่อนไปเอาลูกจักรในลูกเด้อโอเคที่ลูกจักไปห้าเมย์ได้ออืมอันและแม่ที่อ่านงานไปกับตูดดาวทาเด้อโอเคไปบ๊ายบาย